ผมคิดว่าอาชีพเนี้ยข้อสนุกของมันจริงๆ มันอยู่ที่มุมมองของคนที่ทำงานด้วยครับ ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันสนุกตรงที่ว่าเราได้เข้าถึงไลฟ์สไตล์ของผู้เล่น เพราะการที่เราจะเข้าใจว่าเราจะทำคอนเทนต์เกมเกมหนึ่งออกมา คนดูที่เราชอบจะชอบเหมือนแบบที่เราคิดหรือเปล่า ผมชื่อเอ็มนะครับ วริศนันตนาตโนภาสทำอาชีพเป็นเกม publisher นะครับทำเกี่ยวกับเกม operation ต่างๆ มันสนุกตรงที่ว่าเราได้จับอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมทุกๆวัน เพราะว่าการตลาดที่ดีจะต้องเอ่อมีคอนเทนต์ที่ดี แล้วต้องเป็นคอนเทนต์ที่ trendy ครับ trendy ก็คือต้องตามเทรนด์อย่างเช่นช่วงนี้มันมีอะไรบ้างที่เป็นเทรนด์ที่เราเข้าไปเล่นได้นะครับ เราก็ควรจะจับมันออกมาเล่น คือเราได้ทำงานกับคนหลายรูปแบบ คนหลากหลายประเภท มาจาก background ที่ไม่เหมือนกัน มันก็ทำให้เราพัฒนาตัวตนของเราไปด้วยเหมือนกันในฐานะนักการตลาดนะครับ มันสนุกมันท้าทาย เพราะว่าแบบเราต้อง ทำ research มาจริงๆว่าแบบเอ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกค้าเราน่าจะต้องการที่จะพบเกี่ยวกับตัวเกมตัวนี้ มันสนุกตรงที่ว่าเราได้จับอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมทุกๆวัน ผมกับทีมงานผมหลายๆคนก็คงเลเวลเก้าสิบเก้าความหมายของผมคือผมมาคิดว่าเลเวลเก้าสิบเก้า คือจุดเริ่มต้น depth ของเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยมันสูงมากครับ ถ้าเลเวลไม่เก้าสิบเก้าเราคงลงดันนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้ตรงที่มันเริ่มจริงๆก็คือมันใครลงดันนี้แล้วแบบสามารถ conquer เอาชนะดันนี้ได้ หรือแบบเอาไปชนะบอสตัวไหนได้ เราได้อะไร item อะไรกลับมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาวุธต่างๆมันจะถูกเก็บหลังจากเลเวลเก้าสิบเก้า อันแรกเลยก็จะมีเรื่อง prioritization skill หรือว่าเป็นในส่วนของการจัดลำดับความสำคัญของชีวิตตัวเอง ความยากของมันคือเรามี resource ทีมงานเนี่ยเท่าเดิม แต่เราต้องทำหลายอันมาก เราไม่รู้ว่าเราต้องทำอันไหนก่อน คือเราต้องเลือกอันที่มันมี impact มากที่สุดก่อน เพราะว่าอันนั้นนะคือถ้าเราทำอะไรที่มันนานก่อนและยากที่สุดก่อน เราจะเสียเวลา delay หลายอาทิตย์เงี้ย มันคือการว่าเราไม่มีคอนเทนต์ให้ลูกค้าเรา อันที่สองก็จะเป็นในส่วนของ hard skill hard skill ก็จะเป็นในส่วนที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้ว เหมือนเราจบสายงานไหนมาเราก็จะมี skill ที่แบบเป็นเทคนิคที่เราแบบถนัดมากๆเงี้ยครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ soft skill ทุกคนต้องมีนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องคุยกับดารา คุยกับเน็ตไอดอล คุยกับพรีเซนเตอร์ ถ้าเราไม่มี soft skill ในการที่จะบริหารความรู้สึกคน หรือการบริหารทีมงาน หรือว่าการที่ทำงานเป็นทีมเนี่ยเราพังแน่นอนนะครับ ก็อย่างแรกเราต้องเข้าใจความรู้สึกคนอื่นด้วย การตลาดแล้วมันคือการฟาร์มทุกที่ครับ เดี๋ยวนี้จริงๆมันก็มีพวก lesson ต่างๆออนไลน์ที่แบบเราสามารถเรียนรู้ได้ อย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจคือมันไม่มี lesson ไหนที่แบบโอเค lesson เนี้ยไอสูตรเนี้ยถ้า you ไปอ่านมา you perfect แล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้คือแบบเรียนรู้ให้เยอะที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะเก่งจริงหรือพัฒนาตัวเองได้จริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าเขาประยุกต์ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนเอ่อเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว เราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวันเราเห็นการตลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในมือถือโดนยิงโฆษณาบน Facebook โฆษณาบน YouTube หรือว่าแบบเดินไปตามรถไฟอะไรเงี้ยมันมีหมดเลยครับ หรือแบบแม้กระทั่งป้ายบนทางด่วน คู่แข่งอื่นๆ หรือว่าแบบการที่เราเห็นโฆษณาดีๆรอบตัวเราเนี่ยมันทำกันยังไงอ่ะเขาสอนเราได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาทำได้ดี และอะไรคือสิ่งที่เขาทำได้แบบยังพัฒนาได้อยู่ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราแบบพัฒนาได้เร็ว อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมใช้มาตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนี่ยเลเวลเก้าสิบเก้าเลยครับ บอสตัวแรกเนี่ยในประสบการณ์ผมคือการที่ทำการตลาดแคมเปญแรก กับผลิตภัณฑ์แรกในชีวิตผม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า skill เราพร้อมหรือเปล่าอาวุธเราพร้อมหรือเปล่าเราตีบวกมาพร้อมหรือเปล่า พอผมผ่านไปได้มันแคมเปญการตลาดของเกมออกมาเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะบอสตัวอื่นต่อไปได้เพราะผมคิดว่าโอเคมันมันพอที่จะลุ้นเสี่ยงได้ <laughs> พอที่จะเข้าไปบวกด้วยได้นะตัวนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราก้าวผ่านมันไปได้แล้วเราคิดว่ารอบอื่นๆอ่ะมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆแหละแต่เรารู้สึกแล้วว่าเราเราทำได้อ่ะเราก็จะค่อยๆทำต่อไป สำหรับผมเองเงี้ยน้องๆจะเห็นเสมอว่าผมมาชอบมีหนังสือที่ผมซื้อมาอ่านอย่างผมสนใจเรื่องไหนช่วงนี้ผมก็จะซื้ออันนั้นมาผมคิดว่านี่คือการอัปเกรดอย่างหนึ่งจุดหนึ่งคือผมต้องอัปเกรดสิ่งพวกนี้สิ่งที่ผมเรียนรู้ได้รอบตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมต้องพัฒนาเรื่อยๆคือพลาดให้เยอะกว่านี้ครับพลาดในที่นี้คือหมายถึงว่าโปรเจกต์ผมอาจจะออกมา successful มากๆออกมาดีแต่มันมีโปรเจกต์ไหนที่คุณทำถ้าคุณเป็นคนทำงานแล้วคุณบอกว่าออกมาดีแล้วมันไม่มีอะไรผิดพลาดเลยคุณ success ทุกอันเลยก็ได้แต่ไม่มีอันไหนที่มัน success ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคุณเอาข้อผิดพลาดที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกๆโปรเจกต์อย่างนี้อย่างนี้มารวมกันนะถึงตอนนั้นคุณอาจจะแบบตกใจว่าเฮ้ยคุณก้าวมาไกลขนาดนี้แล้วนี่คือการอัปเกรดของผม สำหรับน้องๆที่สนใจทำงานสาย Marketing เกี่ยวกับเกม Professional แล้วเนี่ยผมคิดว่าลองเสพข้อมูลเสพคอนเทนต์เสพคลิปต่างๆเกี่ยวกับเกมให้มันเยอะมากที่สุด คิดว่าอย่างหนึ่งถ้าเรามี passion แล้วเราชอบเกมอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ต้องพยายามเลยสำหรับคนที่อยากจะย้ายอุตสาหกรรมมาแล้วทำ Marketing อยู่แล้วนะครับผมมองว่าหลักๆคือทุกๆคนที่ทำสาย Marketing มาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าแบบแต่ละอุตสาหกรรมนั้นมันมี business need ไม่เหมือนกันมันมีสิ่งที่ลูกค้าในแต่ละอุตสาหกรรมอยากจะเห็นไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าถ้าประสบการณ์มีแล้วอะไรเงี้ยอยากจะย้ายมาอยู่ในวงการเกมผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากสำหรับทุกคนถ้าทุกคนมีความพยายามแล้วก็มี passion ที่อยากจะขยับมาอยู่ในตรงนี้คือเป็น marketing ของเกม professional อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอันเนี้ยทำได้แน่นอนถ้าทุกคนแบบตั้งใจจะมาแล้วนะก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนแล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่สนใจจะมาทำงานในอุตสาหกรรมเกมถ้าคุณมี passion คุณมีความชอบแล้วคุณมี skill ต่างๆที่พร้อมแล้วหรืออยากจะพัฒนาต่อไปนั้นก็อยากให้ทุกคนโชคดีและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับขอบคุณครับ